สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ เราก็มีข่าวดีข่าวด่วนมาแจ้งให้กับผู้ประกันตนประกันสังคม โดยเฉพาะมาตรา 40 ได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของการคืนเงินสมทบสำหรับผู้ประกันตนม40 ที่ชำระเกินไว้นะคะ คือทางสำนักงานประกันสังคมได้มีการลดอัตราเงินสมทบ 2 ช่วงนะคะ ในปีที่แล้วก็คือช่วงปี 64 ลดมาตั้งแต่สิงหาคม 64 จนถึงมกราคม 65 แล้วก็ยังมีการปรับลดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ 65 จนถึงกรกฎาคม 65 แต่ว่าก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ราชกิจจายังประกาศออกมาไม่ทันนะคะ ก็เลยทำให้ผู้ประกันตนต้องจ่ายอัตราเงินสมทบในอัตราเต็มไปก่อน ซึ่งจริงๆจะต้องลดมาตั้งแต่กุมภามีนาเมษาแล้วก็พฤษภานะคะ แต่ว่าประกาศเพิ่งจะออกมาในช่วงต้นเดือนพฤษภา เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มีหลายๆคนที่จ่ายส่วนเกินตรงนี้ไว้นะคะ อย่างเช่นบางคนจ่ายทั้งปีเลยทีเดียว 12 เดือน ก็จะมีส่วนที่จ่ายเกินไว้นะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะจ่ายกุมภามีนาเมษาหรือจ่ายในช่วงต้นเดือนพฤษภานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องมีการจ่ายเงินส่วนเกินตรงนี้แน่นอน โดยตอนแรกเนี่ยทางประกันสังคมก็แจ้งว่าใครที่จ่ายเงินเกินไว้ตรงนี้ให้มาทำเรื่องขอคืนด้วยตัวเองที่สำนักงานประกันสังคม หรือว่าอาจจะดาวน์โหลดแบบฟอร์มแล้วก็ส่งไปรษณีย์มาแล้วก็แนบสำเนาสมุดบัญชีมา แต่ทีนี้หลายๆคนที่อาจจะต้องขอคืนนะคะ ก็ไม่ได้มาขอคืนอาจจะเป็นเพราะว่าผู้ประกันตนต้องเสียค่ารถค่าเดินทางมา เสียค่าไปรษณีย์ส่งมานะคะ ตรงนี้ก็เลยอาจจะไม่คุ้มค่าหรือว่าบางคนก็ดูแล้วว่าลำบากนะคะ ทางประกันสังคมเขาก็เลยมีการออกหลักเกณฑ์แล้วก็ระยะเวลาในการโอนเงินแบบพร้อมเพย์ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 ทุกคนสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้จะได้รับเหมือนกันทั่วประเทศเลย นั่นก็คือทั้งหมดจะมีคนที่จะได้รับส่วนเกินตรงนี้ทั้งสิ้น 3.3 ล้านคนนะคะ ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมก็ได้มีการทำ MOU กับทางธนาคารแต่ละธนาคารไว้นะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อติดต่อพูดคุยกับทางธนาคารเขาบอกว่าทางประกันสังคมสามารถที่จะโอนพร้อมเพย์คืนให้กับผู้ประกันตนได้วันละ 1 ล้านคน เพราะฉะนั้นทางประกันสังคมก็เลยจะมีการโอนเงินรอบแรกให้ในวันที่8ถึง11 สิงหาคมนะคะ ก็คือวันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10 วันที่ 11 วันละ 1 ล้านคนนั่นเอง คือมีผู้ประกันตนที่จะได้รับเงินตรงนี้คืนประมาณ 3.3 ล้านคน ก็ใช้เวลา 4 วันก็น่าจะเพียงพอ โดยใครจะได้รับวันไหนนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียงตามเลขบัตรประชาชนเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยเช็คดูนะคะ หรือว่าเราอาจจะโทรสอบถามกับทางประกันสังคมก็ได้ว่าเราจะได้รับเงินกันวันไหนนะคะ แต่จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเงินจำนวนไม่ได้เยอะมากนะ ถ้าเกิดว่านั่นเราก็ลองเอาสมุดบัญชีไปอัพดูก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่อยากจะรู้จะได้ไม่ต้องเสียเวลารอก็โทรสอบถามที่ 1506 หรือว่าที่ประกันสังคมใกล้บ้านเราก็ได้นะคะว่าเลขบัตรประชาชนนี้จะมีการโอนเงินคืนให้ในวันที่เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยจะมาเน้นย้ำกันนะคะว่าการที่ทางประกันสังคมเขาจะโอนเงินคืนให้เราได้ก็คือเขาจะโอนให้เฉพาะผ่านทางบัญชีพร้อมเพย์เท่านั้น เพราะฉะนั้นก็คือผู้ประกันตน จะต้องมีการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้ก่อนที่ทางประกันสังคมจะโอนเงินให้ประมาณ7วันนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยประกันสังคมเขากำหนดวันเรียบร้อยแล้วว่าจะโอนให้วันแรกก็คือวันที่8สิงหาคม เพราะฉะนั้นผู้ประกันตนก็จะต้องทำการผูกพร้อมเพย์ก่อนวันที่1สิงหาคมนั่นเองนะคะ หน้าที่ของผู้ประกันตนตอนนี้ไม่มีอะไรเลยก็คือมีเพียงแค่ให้เราเตรียมผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้ ผูกด้วยหมายเลขโทรศัพท์จะไม่สามารถโอนเข้าให้ได้นะคะ ต้องเป็นเลขบัตรประชาชน 13 หลักเท่านั้น และ 2 ก็คือลองไปตรวจสอบบัญชีออมทรัพย์ของเราที่เราได้ทำการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลข 13 หลักไว้นี้นะคะว่าบัญชียังใช้ได้อยู่ไหม เพราะว่าบางคนเนี่ยมีบัญชีจริงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีการเดินบัญชีมาหลายเดือนแล้วบัญชีก็อาจจะถูกปิดไปก็ได้ เพราะฉะนั้นให้เราลองเช็คด้วยนะคะว่าบัญชีที่เรานำมาผูกไว้เนี่ยยังเป็นบัญชีที่เคลื่อนไหวยังสามารถโอนเงินเข้าออกได้นะคะ ตรงนี้นี่ก็คือทางประกันสังคมเขาจะโอนให้ทุกธนาคารเลย เพราะฉะนั้นผู้ประกันตนไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะ เราไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทย เราไม่มีกรุงศรีได้ไหม เราไม่มีออมสิน เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครมีธนาคารไหน เขาก็จะโอนเข้าให้ที่ธนาคารนั้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้ เนื่องจากว่า1บัญชีเนี่ยเขาจะสามารถผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนได้แค่1คนอยู่แล้วนะคะ ก็คือ1คนไม่สามารถผูกได้หลายบัญชี เพราะฉะนั้นเราใช้บัญชีไหนก็ให้เราผูกบัญชีกับธนาคารนั้น แล้วก็ในช่วงวันที่8ถึง12 ก็ลองเช็คดูนะคะว่ามีเงินโอนเข้าไหม ส่วนที่ถามว่าอ้าวแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเงินจะโอนเข้าเท่าไหร่กี่บาทนะคะ ตรงนี้ก็ดูง่ายๆเลยว่า ใครที่จ่ายอยู่แผนที่1จริงๆแล้วต้องจ่ายเดือนละ70บาทแต่ในช่วงที่เขาลดอัตราเงินสมทบเขาลดให้เหลือ42บาทเพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนเกินเดือนละ28บาทเราจ่ายเกินไว้กี่เดือนก็คูณจำนวนเดือนเข้าไปนะคะหรือว่าถ้าอยู่แผนที่2จ่ายอยู่ที่เดือนละ100บาทแต่ช่วงที่เขาลดอัตราเงินสมทบก็จะเหลือจ่ายเพียงแค่60บาทเพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนเกินอยู่ที่40บาทเราจ่ายเกินไว้กี่เดือนก็คือเอา40คูณจำนวนเดือนเข้าไปนะคะก็จะเป็นเงินที่ทางประกันสังคมโอนให้เรานั่นเองส่วนแผนที่3นะคะจริงๆต้องจ่าย300แต่ช่วงที่เขาปรับลดเนี่ยจะเหลือจ่ายเพียงแค่เดือนละ180บาทเพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนเกินอยู่ที่120บาทก็เอา120คูณจำนวนเดือนเข้าไปนั่นเองนะคะอย่างเช่นใครที่จ่ายแบบรายปีเลยตั้งแต่มกราจ่ายรวดเดียว12เดือนก็อาจจะได้คืนตั้งแต่เดือนมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาแล้วก็กรกฎาก็เป็น7เดือนก็เอา7คูณเข้าไปนะคะหรือว่าใครที่จ่ายเป็นรายเดือนมาเรื่อยๆก็อาจจะเป็นในช่วงกุมภามีนาเมษาแล้วบังเอิญต้นพฤษภาเราจ่ายซึ่งยังเป็นช่วงที่ประกาศยังไม่ออกก็ต้องจ่ายเต็มก็เอา4เดือนคูณเข้าไปนั่นเองก็จะได้รู้ว่ายอดเงินที่ทางประกันสังคมเขาจะโอนให้เราเป็นเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เป็นวิธีคิดคร่าวๆง่ายๆว่าเราจะได้รับเงินคืนเท่าไหร่นั่นเองนะคะและส่วนคนที่กังวลว่า ถ้าเกิดว่าเราพลาดล่ะเราลืมผูกพร้อมเพย์ล่ะหรือว่าบัญชีเรามีปัญหาตรงนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่าทางประกันสังคมเขาจะโอนให้เราทั้งหมด2รอบนะคะรอบแรกอย่างที่บอกไปแล้วคือวันที่8ถึง11สิงหาคมถ้าเกิดในช่วง8ถึง11เนี่ยเราไม่ได้รับการโอนก็หมายความว่าเราอาจจะไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้หรือบัญชีเราอาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องไปเช็คบัญชีเช็คพร้อมเพย์ของเราดูอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ากลุ่มที่ตกหล่นตรงนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่าทางประกันสังคมจะมีการโอนให้ในงวดที่2อีกนะคะนั่นก็คือในช่วงวันที่14ถึง16กันยายนก็คือ3วัน14 15 16นะคะตรงนี้จะเป็นสำหรับคนที่ตกหล่นยังไม่ได้รับในรอบแรกนั่นเองซึ่งสำหรับเช้านี้นะคะน้อยก็นำข่าวสารซึ่งก็เป็นข่าวดีมากๆสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา40ที่ไม่ต้องเสียเวลาไปติดต่อที่ประกันสังคมแล้วเราก็จะได้เงินส่วนเกินของเราตรงนี้คืนเพราะว่ามีบางคนที่พูดคุยกันมานะคะบอกว่าโอ๊ยเงินน้อยไม่อยากไปรับหรอกสงสัยต้องทิ้งตอนนี้ก็ไม่ต้องทิ้งเงินแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวประกันสังคมเขาโอนให้เราอัตโนมัติแน่นอนตอนนี้เรามีแค่หน้าที่เดียวคือไปผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้แล้วก็เช็คบัญชีของเราว่ายังเคลื่อนไหวอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะสำหรับคลิปเช้านี้นะคะนายก็นำมาฝากแต่เพียงเท่านี้หากใครยังมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ